นี่คือลูกลอยชักโครกครับ ตัวนี้ อันเก่ามันเสีย น้ำไหลออกตลอด ลองเปลี่ยนตัวนี้ใช้ดูฮะ ตัวนี้ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วครับประมาณ เดือนกว่า2 เดือนแล้วฮะใช้ดีครับตัวนี้ น้ำแรงด้วยเต็มไว แนะนำก่อนใส่เข้าชักโครกให้ต่อตรงนี้ก่อนแล้วก็เอาลวดมัดก่อนนะครับไม่งั้นน้ำแรงมันจะทำให้หลุดฮะ ตรงเกลียวตรงกลางนี่เป็น ตัวปรับระดับความสูงของน้ำฮะ ปริมาณน้ำ ตัวนี้ใช้ง่ายฮะแค่หมุนเกลียวตรงนี้ออก แล้วก็ใส่เข้าไปในชักโครกแล้วก็หมุน ขันให้แน่นแค่นี้ง่ายๆเองครับประมาณ5 นาทีก็เสร็จแล้วครับทำเองได้ครับตัวนี้ หมุนตัวนี้ลงมันจะทำให้ สูงขึ้นฮะ เนี่ยทำให้ระดับน้ำมันสูงขึ้น น้ำในชักโครกมันจะ ถังพัดน้ำจะ เยอะขึ้นฮะ
อ๋อปรับขึ้นปรับลง
นี่ครับตัวเก่ามัน น้ำไหลออกตลอด
ขันตัวนี้ออก
เป็นไม่แน่นะ มันใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วครับตอนนี้ ปิดน้ำแล้วก็
หมุน
หมุนขัน สายน้ำเข้าออกก่อน ดึงออกแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปได้เลยครับ ในตัวใหม่มันก็จะมียางกัน น้ำออกน้ำรั่วด้วยครับ นี่ครับใส่เข้าไปแบบนี้
ใส่ตัวนี้เข้าไป
พอดีถ่ายคนเดียวครับมันจะกล้องมันจะใส่ไปใส่มาหน่อยนะครับ มันจะใส่เข้าไปเสร็จก็ขันให้แน่นครับ ตัวนี้สีดำนี่จะเป็นยางครับ
นี่จะเป็นยางดำ
มันจะกันน้ำออกได้ครับ
กันน้ำออก นั้น
แล้วก็ต่อน้ำเข้า
ใส่น้ำเข้า
ใครสนใจสินค้าตัวนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับตัวนี้ซื้อมาเปลี่ยนเองได้ครับ เปลี่ยนเองประมาณ5 นาทีก็เสร็จแล้วครับ น้ำไหลแรงเต็มไวครับ ผมใช้มาประมาณเดือนกว่า2 เดือนแล้วครับใช้ดี
จากนั้นลองเปิดน้ำเข้าดู
นี่ครับเปิดน้ำเข้า
ใส่ท่อก่อนฮะท่อ
น้ำไหลแรงครับตัวนี้ แนะนำให้ ก่อนจะใส่เข้าไปในชักโครกให้ใส่ตัวนี้ก่อนฮะไม่งั้นน้ำมันแรงมันจะทำให้ตัวนี้หลุดนะครับ แล้วก็น้ำจะกระเด็นออกมา ให้เอา ลวดมามัด มันจะไม่หลุดฮะ นี่ครับเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับน้ำไหลแรง พอถึง ลูกลอยน้ำก็จะตักแล้วครับ